When the whistle go.
เอก็ไปดับมันด้วยนะครับนี้ก็กับ SBK Gamer ที วี นะครับ วันนี้เราเราจะมาดูคนโปรนะครับ คนโปรครับ เออคนโปรแล้วเออโอ้โหวิ่งมาเร็วมาก โดเอ้ยดีสิบเจ็ดโอ้โหวิ่งเร็วมากครับแอดมิน ผมบอกไม่ถูกเลยครับมันเร็วมากเลยครับ ผมอยากแบบว่า นี่ครับเอดีสิบเจ็ดนะครับ ไอมอรี่นะครับ นี่ครับ โอ้โหมันอยู่ข้างบนครับเออลงมาแล้วเออเออยังกับผีสิงเลยอะผมบอกผมบอกว่ากลัวจริงๆ เอ้ย เออเออเออเอ้ยไว้ยังกับแฟตนะ มาครับดีสิบเจ็ดมาแล้วโอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โห วิ่งหนีไปแล้ว โอ <coughs> เคนะครับ ไอดีสิบเจ็ดนะครับ ไอ้น้ำเนี่ยแย่งเงินขึ้นอีกแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้ว เอาแล้ว โอ้ยเกือบ ไปนู่นละ สิบเจ็ดไปนี่ละนี่ครับ ทำไมต้องเป็นเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ด้วยเนี่ยกี้ขึ้นหัว หาทางขึ้นแป๊บ เฮ้ยอันนี้เกิด เกมมันหายตัวไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูต่อไปต่อนะครับไอ้พวกโปครับมันกากโป เฮ้ยมันหลุดไปแล้วมันหลุดจากเซิร์ฟแล้ว ส่งเออแอดมินฝากฝากบอกด้วยนะครับไอ้นั่นโปนะครับ ไอโออะไรเออไอดีเก้ามาแล้วครับ นี่ครับโปนะครับ โอ้ยชนแล้วโปเลย โอเคครับมีแค่นี้ครับบอกไว้ครับมันโปนะครับ